แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 เราจะมาอัปเดตโครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 กันนะคะ โดยคาดว่ารัฐบาลจะเคาะในเดือนธันวาคม 2568 และเริ่มใช้จ่ายได้ในเดือนมกราคม 2569 คลิปนี้มาอัปเดตรายละเอียดเงื่อนไขลุ้นรับเงินสูงสุดถึง 4,000 บาท จะเป็นกลุ่มไหนได้รับนะคะ หลังจากโครงการคนละครึ่ง plus เริ่ม kick off ให้ใช้สิทธิ์วันแรกตั้งแต่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งผลการตอบรับถือว่าดี เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคัก ส่วนกรณีที่มีข่าวว่ารัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียน โครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 ข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงการคลังระบุว่ากำลังอยู่ระหว่างการออกแบบโครงการโดยต้องดูเงื่อนไขรายละเอียด รวมไปถึงผู้ที่ตกหล่นและยังจะพิจารณาเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรก จะยังสามารถลงทะเบียน เพื่อเข้าร่วมโครงการในเฟสที่ 2 อีกด้วย ทั้งนี้นะคะ ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้มีอะไรบ้าง มาสรุปรวมกันให้ได้รับฟังกันนะคะ โดยโครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 คาดว่าจะเริ่มลงทะเบียนได้ตอนไหน เริ่มใช้จ่ายได้เมื่อไหร่นะคะ กระทรวงการคลังคาดว่าจะเสนอครม.ในเดือนธันวาคม 2568 ส่วนการใช้จ่ายใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 คาดว่าจะเริ่มได้ในเดือนมกราคม 2569 แล้วโครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 จะได้รับเงินกี่บาทใช้งบมาจากไหน งบประมาณที่รัฐจะนำมาใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 นะคะ คาดว่าจะเป็นการจัดสรรงบกลางของปี 2569 เบื้องต้นเงินที่จะได้รับในโครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 นะคะ คลังระบุว่าจะอยู่ที่ 4,000 บาท โดยมีรูปแบบแนวทางการแจกดังนี้นะคะ ผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมคนละครึ่ง plus เฟสแรก เมื่อลงทะเบียนในเฟสที่ 2 จะได้รับเงิน 4,000 บาท ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมคนละครึ่ง plus เฟสแรกที่ได้รับ 2,000 ไปแล้ว เมื่อลงทะเบียนเข้าร่วมในเฟสที่ 2 จะได้รับ 2,000 บาทไม่งงกันนะคะ ทั้งนี้เพื่อความเท่าเทียมอย่างไรก็ตามนะคะ ข้อเสนอนี้ยังเป็นเพียงแนวคิดอยู่ในระหว่างการออกแบบโครงการนะคะ อันหนึ่งโครงการคนละครึ่ง plus นะคะ ข้อมูลล่าสุดณวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 มีผู้ใช้สิทธิ์แล้วกว่า 19.43 ล้านคน ส่วนยอดการใช้จ่ายสะสม โครงการอยู่ที่ 25,763 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นการใช้จ่ายของประชาชน 13,045 ล้านบาท ภาครัฐร่วมจ่ายอีก 12,717 ล้านบาท ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ในเฟสแรก และยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ คลังย้ำนะคะว่าต้องใช้ครั้งแรกภายในวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งหากไม่มีการใช้สิทธิ์ภายในวันดังกล่าวจะถือว่าท่านสละสิทธิ์ นี่คือความคืบหน้าสำหรับโครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 จะเริ่มได้เมื่อไหร่ใช้ได้เมื่อไหร่นะคะ และกลุ่มที่จะได้สูงสุด 4,000 บาทจะเป็นกลุ่มไหน มีรายละเอียดในคลิปนี้นะคะ อัปเดตวันนี้จันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568